สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา แปลปกสลากให้โชคนะครับ ก่อนหน้านี้งวดที่ผ่านมานะครับ แตกอีกแล้วนะครับ แตกอีกแล้วสำหรับ 90 และ 60 นะครับกันตรงๆกันไปเลย กับภาพปริศนาให้โชคนะครับ เข้าต่อเนื่องกันเลยนะครับ ผมกับภาพปริศนานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เลยจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามแนวทาง ตัวเลขนะครับที่ซ่อนเร้นจากภาพปริศนานะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล และก็สลากการกุศลนะครับ ผมทั้งสองภาพหน้าปกนะครับ จะได้แปลเป็นตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ผมในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเป็นสัญจรนะครับ เป็นการออกสัญจรของจังหวัดชัยนาทนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องช่างนุพารวย ไปรับชมตัวเลขแล้วก็ รูปภาพปริศนากันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาชมกันเลยนะครับผมกับ รูปภาพนะครับ แปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผมสำหรับนะครับงวดนี้นะครับก็จะเป็น งวดเป็นสัญจรนะครับ สัญจรชัยนาทนะครับผม ช่างนุก็เลยได้เอานะครับ รูปภาพนะครับ แปลปกสลากหรือว่าภาพปริศนานะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับนะครับงวดนี้นะครับ ภาพหน้าปกนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ผมจังหวัดชัยนาทนะครับผม ก่อนที่จะไปนะครับแปลนะครับ ตัวเลขปริศนานะครับ จากภาพซ่อนเร้นนะครับ จะเอาประวัติเขื่อนเจ้าพระยามาฝากกันนะครับ ผมก็คือนะครับ ชื่อนะครับเป็นทางการนะครับ ก็จะเรียกกันว่าเขื่อนเจ้าพระยานะครับ เริ่ม ต้นการก่อสร้างนะครับพ.ศ. 2495 นะครับผม เริ่มก่อสร้างนะครับ ก็คือเริ่มต้นการก่อสร้างนี้เป็นปีพ.ศ. 2495 นะครับ วันที่เปิดนะครับ วันที่ 7 นะครับกุมภา หรือว่าวันที่ 7 02 นะครับพ.ศ. 2500 นะครับ อันนี้เป็นวันเปิดนะครับผม และก็ต่อมานะครับ โครงสร้างและทางน้ำล้นนะครับผมความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 16.5 เมตรนะครับแล้วก็ความยาว 237.5 เมตรนะครับผม ก็นี่ก็เป็นนะครับที่กั้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับที่เกี่ยวกับ เขื่อนเจ้าพระยานะครับผมที่ได้เอาตัวเลขนะครับแล้วก็เอามาฝากนะครับผม แล้วก็สำหรับต่อไปนะครับจะได้พาท่านผู้ชมนะครับผมมา ดูนะครับภาพนะครับ ปริศนานะครับปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรูปภาพนี้นะครับจะเป็น เขื่อนเจ้าพระยานะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับผม ซึ่งนะครับรอบนี้นะครับมาดูนะครับมาจับผิดหรือว่าภาพปริศนานะครับ เกี่ยวกับเขื่อนเจ้าพระยานะครับ สังเกตนะครับในน้ำนะครับตรงที่เขื่อนเจ้าพระยาได้ปล่อยออกมานะครับผมก็จะมีนะครับตัวเลขก็คือนะครับตามที่มองเห็นกันชัดๆกันไปเลยนะครับจะมีเลข5นะครับผม เลข5นี้ตัวเด่นตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็เลข7นะครับ และก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเลข9นะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับด้านข้างนะครับหรือว่ากำแพงกั้นน้ำนะครับก็จะมีเลข1และเลข6นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือเลข3นะครับผม นี่นะครับก็เป็นสำหรับตัวที่มองเห็นกันเป็น ชัดๆนะครับตัวเป็นเด่นๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับอาจจะมองเห็นตัวไหนนะครับเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ บอกกันมาได้นะครับผมในใต้คลิปข้างล่างนี้กันไปเลยนะครับผมสำหรับนะครับตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข5เลข7เลข9เลข1เลข6และเลข3นะครับผมและก็ต่อมานะครับช่างนุนะครับก็จะจับให้3ตัวนะครับก็คือ5 7 9นะครับผมและ1 6 3และอีกตัวนะครับก็คือ3 5 7นะครับผม3 5 7นะครับสำหรับ3ตัวช่างนุนะครับจะจับให้นะครับอยู่3หางนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ2ตัว ช่างนุก็จะจับให้ก็คือ57 59 79 16และ35นะครับผมก็จะมี2ตัวก็คือนะครับ57 59 79 16และ35นะครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับเลข9กับเลข6นะครับผม ระวังมันกลับหัวนะครับอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมเลข9กับเลข6ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับปริศนานะครับ เขื่อนเจ้าพระยานะครับหรือว่าปริศนาภาพหน้าปก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผมตัวเลขนะครับที่ช่างนุชอบนะครับก็จะมีนะครับจะทำเป็นสัญลักษณ์ให้นะครับก็คือ 579 นะครับผม 579 57 นะครับ 79 แล้วก็นะครับอีกหนึ่งตัวก็คือ 35 นะครับผม สำหรับตัวที่เด่นๆนะครับผมที่ได้เห็นกันเป็นชัดๆนะครับผมก็เลยนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมกันต่อนะครับผมกับภาพปริศนานะครับหรือว่า แปลปกสลากนะครับของการกุศลนะครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผม จะได้พาท่านผู้ชมนะครับผมมาติดตามนะครับตัวเลขหรือว่า รูปภาพนะครับที่ซ่อนตัวเลขนะครับให้โชคนะครับเอาไว้นะครับกับรูปภาพ ปกสลากนะครับของการกุศลนะครับสำหรับซึ่งงวดนี้นะครับภาพปริศนาภาพหน้าปกนะครับจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับผมซึ่งประวัติของมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับ มีทั้งหมดนะครับชั้น 8 อาคารนะครับโรงพยาบาล มหา วชิราลงกรณ์นะครับผมตั้งอยู่นะครับหรือว่าอยู่ที่นะครับ139 หมู่ 4ถนนรังสิตนะครับผมนครนายกนะครับ ซึ่งนะครับอยู่จังหวัด ปทุมธานีนะครับผมก็คือรหัสก็คือ 12110 นะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับหรือว่าเป็นประวัติคร่าวๆนะครับผมที่ช่างนุจะได้เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับผม ก็คือนะครับเลขที่นะครับ นี่ก็เป็นนะครับมูลนิธินะครับ กาญจนบารมีนะครับผมที่ มีรูปนะครับที่ว่า มี รูปภาพนะครับที่เป็นปริศนานะครับเกี่ยวกับมูลนิธิ หรือว่านะครับงวดนี้นะครับจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับผมเพราะว่ามูลนิธินี้นะครับเป็นนายหลวงนะครับได้รัชกาลที่ 10นะครับได้รับนะครับความอนุเคราะห์นะครับผมได้รับเข้าในโครงการนะครับของในหลวงนะครับรัชกาลที่ 10นะครับ สำหรับนะครับตัวเลขนะครับก็คือนะครับ10นะครับรัชกาลที่ 10และก็รหัสนะครับ รหัสในหลวงก็คือ 904 นะครับผมรหัส ของในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับผม ก็คือ 904 นะครับ ต่อไปนะครับผมจะได้นะครับมา แปลปกนะครับรูปภาพปริศนาซ่อนเร้นนะครับตัวเลขนะครับผมสำหรับนะครับผม ภาพหน้าปกนะครับสลากการกุศลนะครับก็จะเห็นนะครับก็จะมีนะครับ รูปแพทย์นะครับอยู่1คนนะครับผมมีรูปแพทย์อยู่1คนและก็นะครับ มีรถนะครับอยู่2คันนะครับแล้วก็ จอเอ็กซเรย์นะครับอยู่2จอนะครับผม แล้วก็นะครับสังเกตนะครับแพทย์ก็จะยกมือขึ้นนะครับผมก็จะให้เป็นเลข5นะครับ แล้วก็นะครับใน รูปหน้าปกนะครับก็จะมีที่เขาเขียนว่ากลุ่มเสี่ยงและโอกาสนะครับผมอยู่4หน่วยและ4ภาคนะครับช่างนุก็จะจับให้ก็คือ44นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับที่ช่างนุจะจับให้ก็คือ125 125นะครับผม และสำหรับ2ตัวนะครับในรูปภาพปริศนาหน้าปกนะครับช่างนุจะจับให้ก็คือ12 15 25 22และ44นะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับทั้งเลขเด่นแล้วก็เลข3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับที่ช่างนุจับให้นะครับผม สำหรับนะครับ3ตัวเด่นๆก็คือ125นะครับ หรือว่าจะเป็น15นะครับ15 15 22นะครับ2นะครับผม ต่อมานะครับผมจะได้รวบรวมนะครับตัวเลขไม่ว่าจะเป็นแปรปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็แปรปกสลากการกุศลนะครับทั้ง2ปกนะครับว่ามีตัวเลขตัวไหนกันบ้างนะครับอาจจะได้รวบรวมมา ให้ดูนะครับให้ดูได้ชมนะครับผม สำหรับนะครับตัวเลขนะครับนอกของ แปรปกสลากนะครับ สำหรับทั้งสลากกินแบ่งและการกุศลนะครับผมในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับ ของสลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลนะครับผมเกี่ยวกับเขื่อนเจ้าพระยานะครับผมสำหรับงวดนี้จะเป็นงวดสัญจรนะครับสัญจรชัยนาทนะครับผมสำหรับตัวเลขเด่นนะครับก็จะมีเลข5เลข7เลข9เลข1เลข6และเลข3นะครับผม5 7 9 1 6 3นะครับผมสำหรับ3ตัวก็คือ5 7 9 1 6 3 3 5 7สำหรับ3ตัวนะครับ และก็2ตัวก็คือ5 7 5 9 7 9 16 และ 35 นะครับ นี่ก็เป็นนะครับของปกสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็นะครับสำหรับต่อมานะครับตัวเลขจากรูปภาพปริศนานะครับ ที่ซ่อนเร้นตัวเลขก็คือการกุศลนะครับสลากการกุศลนะครับ ก็คือนะครับจะมีเลข1นะครับ เลข2แล้วก็เลข2เลข5และก็44นะครับผมหรือว่านะครับจะเกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่10นะครับผมรัชกาลที่10ก็คือนะครับอันนี้10แล้วก็เอารหัสพระองค์นะครับก็คือ904นะครับผมสำหรับนะครับ3ตัวจากตัวเลขปริศนานะครับแปลปกการกุศลก็คือ125สำหรับ2ตัวก็จะมีนะครับ12 15 25 22และ44นะครับผม22และ44นี่ก็เป็นนะครับตัวเลขนะครับหรือว่าแนวทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลและก็สลากการกุศลนะครับผมที่ได้เอามารวบรวมมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ579 57 79ครับผมและสำหรับการกุศลก็คือ125นะครับ125แล้วก็รหัสพระองค์นะครับเนาะ904นะครับผม15และ22นะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับเลข9กับเลข6นะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมเผื่อมันจะกลับหัวนะครับผมสำหรับเลข9กับเลข6นี่บ่อยมากนะครับผมนี่นะครับก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของแปรปกสลากทั้ง2ปกนะครับผมที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมรวบรวมตัวเลขนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมให้ทุกท่านนะครับผมตัวเลขปริศนาให้โชคกันต่อเนื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างนุพารวยลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ